รหัสพรรณไม้ 7-34160-033-064/001 ชื่อพื้นเมืองมะกอก ชื่อวิทยาศาสตร์ สปอนดิส พันนาทะ ชื่อวงศ์ฮุกพลัม ชื่อสามัญ อานาทาดิเซ การใช้ประโยชน์ เปลือกต้น ใบ และผล ใช้กินเป็นยาบำรุงธาตุในร่างกาย เนื้อในผลมีสรรพคุณช่วยแก้ธาตุพิการ กระเพาะน้ำดีไม่ปกติ และกระเพาะอาหารพิการ ผลมีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน สรรพคุณจะช่วยแก้โรคขาดแคลเซียมได้